ทำโครงการค่ะ ขอขอบพระคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานกล่าวเปิดโครงการการประชุมเชิงปฏิบัติการการทบทวนแผนพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการจังหวัดระยองปีงบประมาณ 2567
คนพิการศิลารมจังหวัดระยอง ท่านผู้ปกชมรมผู้ปกครอง ท่านประธานชมรมบุคคลบกพร่องทางการเรียนรู้ ท่านผู้ทรงวุฒิและท่านหัวหน้าส่วนราชการวันนี้ทราบว่ามีท่านสิทธิ
มัธยมศึกษา อาชีวศึกษา ผู้ช่วยคนพิการ วิทยากร
การคนทั่วไป ผู้ช่วยเหลือคนพิการ วิทยากร และผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่าน ดิฉันต้องบอกว่าขอ อบรมเชิงบริการวันหนึ่งใช้งบ เกือบ 200,000 บาท แต่ความแผน ที่จะไปพัฒนาคุณภาพชีวิต เมื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการหรือผู้พิการได้เนี่ย วันนี้ที่ทำไมท่านจะเข้าใจคำว่าแผนพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ได้ ซึ่งวันนี้รับทราบว่าจะมีทางคณะอาจารย์จากมหาวิทยาลัยลำไพพรรณีราชภัฏลำไพพรรณี ชีวิตคนพิการอย่างยั่งยืน ภายใต้ยุทธศาสตร์แห่งความเท่าเทียม บัดนี้ได้เวลาส่ง
เป็นศูนย์การศึกษาพิเศษ ศูนย์การศึกษามีน้องๆอยู่เยอะไหม ทั้งจังหวัดก็440 คิดดูว่าเราอยากทำอะไรให้เขาเกิดการพัฒนาแล้วก็ไปปรับปรุงในแผนที่มีอยู่ไปเสริมในทำพื้นที่
สวัสดีค่ะท่านรอง
ดีค่ะสวัสดีค่ะดีค่ะ เจอวันที่ ไปทำประชุมชุมชนแต่ว่าให้แต่แล้วก็ต่อเนื่องลงไป ซึ่งพมจ.จริงๆมีหลายช่องทางมากที่เรา
จากการขจัดการเลือกปฏิบัติเพื่อให้คนพิการเข้าถึงสิทธิ์ได้จริง ยุทธศาสตร์ที่ 3 เสริมสร้างความสาธารณะที่ทุกคนเข้าถึงและใช้ประโยชน์ได้ ยุทธศาสตร์ที่ 5 ส่งเสริมการบูรณาการเครือข่ายและการมีส่วนร่วมเพื่อ
บริการคนทั่วไป ผู้ช่วยเหลือคนพิการ วิทยากร และผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่าน ดิฉันต้องบอกว่าขอ